คนไหนที่คิดว่าตัวเองโดนในเรื่องของลมเพลลมพัด หรือว่าคนที่ดวงตกแล้วมีสิ่งที่อยู่ในตัว ซึ่งยังไม่ไม่สามารถที่จะเอาออกได้ ก็อยากจะแนะนำว่าให้ลอง
อ่าสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับทางบ้านมนตานะครับ จากความเดิมเนี่ยก่อนก่อนปีใหม่ที่ผมเคยเคยพูดว่า เออ จะพา จะพามารู้จักกับอาจารย์ฆราวาสนะฮะท่านหนึ่งที่ทำเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันน้ำมันเหลืองนะครับ ที่ว่าแก้ในเรื่องของลมเพลลมพัดนะครับ หรือว่าสิ่งที่เรียกว่า อาถรรพ์ที่ มีการ มาโดนเข้าเข้ากับตัวเนี่ย แต่ก่อนที่เราจะพูดถึงน้ำมันเหลืองเนี่ย ขอเท้าความนิดนึงนะครับ ลมเพลลมพัดเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไง มีคนถาม มีคนสอบถามมานะครับ คือปกติเนี่ย ลมเพลลมพัดเนี่ยจะเกิดขึ้นเนี่ย ต่อเมื่อมีในเรื่องของ คนที่เล่นในเรื่องของไสยศาสตร์นะเรื่อง คุณไสยมนต์ดำแล้วถึงเวลาเนี่ยเขาก็จะปล่อยในเรื่องของ เอ่อพอพอวันโกนต่อต่อวันพระเนี่ยเขาก็จะปล่อยในเรื่องของ สิ่งที่เขามีอยู่ในตัวเนี่ยออกมาถ้าถ้าเกิดถ้าเขาเขาไม่ปล่อยเนี่ย สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะตีกลับเข้ามาหาเขา ดังนั้นอาจจะทำให้เขาเนี่ยพบในเรื่องของ สิ่งไม่ดีได้ ดังนั้นในการปล่อยออกมาเนี่ย ถามว่าใครมีสิทธิ์ที่จะโดนในเรื่องของลมเพลลมพัด อันนี้ก็ต้องบอกบอกเลยว่า มันก็จะมีคนที่เรียกว่าคนดวงตก หรือชาวบ้านที่เขาเรียกว่าคนดวงซวยนะฮะ ที่มีสิทธิ์ที่จะโดนตรงนั้น ถามว่าโดนแล้วจะทำยังไงนะครับ วันนี้ผมก็อยากจะแนะนำในเรื่องของ อาจารย์ฆราวาสท่านหนึ่งนะครับ ก็คืออาจารย์กิตนะครับ หรือคุณลุงกิตนะครับ ซึ่ง ท่านได้ทำในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของน้ำมันเหลือง นะครับ หรือบางทีเนี่ยเราเรียกว่าน้ำมันมนต์นะครับ ขวดนี้นะครับ ตอนนี้เรายังยังไม่ได้เอาฉลากมาติดนะฮะ คราวนี้ก็อยากจะให้ลุงกิตเนี่ย ช่วยบอกวิธีการที่ โบราณของเขาของเขาของเขาจะเรียกว่าหุงนะครับ
อืม
นะฮะแล้วก็การทำน้ำมันน้ำมันมนต์ขวดนี้เนี่ย มีวิธีการหรือว่าใช้ อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญลุงกิตนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีพวกส่วนผสมก็มีการบูร น้ำเสน แล้วก็ น้ำมันยูคาลิปตัส แล้วก็
ขมิ้น
ขมิ้นครับ ก็มีไม่กี่อย่าง
ไพรไพร
พวกไพลพวกสารพัดนะครับที่ที่จะมาทำพวกนี้ครับ ก็ อันนี้ก็มาถวายหลวงพ่อ ถวายให้หลวงพ่อใช้ ครับ
สาธุจ้ะ
คราวนี้
ก็
เท่าเท่าเท่าที่ทราบเนี่ยฮะก็คือว่า อย่างของลุงกิจเนี่ยก็เป็นไผ่ไผ่สดที่ท่านได้ปลูกเอง นะครับแล้วก็อันนี้ขอขออนุญาตเล่านิดนึงครับลุงกิจ คือเขาท่านจะมีลุงกิจเนี่ยท่านท่านจะมีเคล็ดลับนะครับ การการที่ท่านปลูกในเรื่องของไผ่เนี่ย ท่านจะใช้น้ำมนต์ในการลดด้วยนะครับ ตรงนี้เพื่อเพิ่มเพิ่มในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ แล้วถามว่าตรงนี้เนี่ย เอ่อ น้ำมันไพลที่ลุงกิจทำทำขึ้นมาเนี่ยนะครับ จะแก้ในเรื่องของคนที่โดน ในเรื่องของลมเพลลมพัดอย่างไร ถ้าในกรณีที่เราโดนไม่มากเนี่ยนะครับก็ใช้น้ำมันไพลเนี่ยชโลมใช่ไหมครับที่ทาจะ สมมติเราโดนที่แขนเนี่ยเราก็ทาทาจาก
ก็ทาเลย
บนมาหาล่าง นะครับ สิ่งพวกนี้ที่มัน ที่เราโดนไม่มากเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะหลุดไป นะครับ ที่จะทำให้เราไม่ต้องไปเสียอะไรที่มันราคามันสูงนัก นะครับแต่ว่าสิ่งพวกนี้ที่สิ่งที่สำคัญที่เหนืออื่นใดเนี่ย ก็คือในเรื่องของพุทธคุณของน้ำมันไพลนะครับ ซึ่งลุงกิจเนี่ยนะครับเขาได้ท่านได้ศึกษาในเรื่องของ น้ำมันไพลเนี่ย มาเป็นเวลานานละนะครับ จนกระทั่งผมได้มีโอกาสได้พูดคุยแล้วแล้วลุงกิจท่านก็เลยทำในเรื่องของ น้ำมันไพลเนี่ยออกมาเพื่อช่วย ในเรื่องของที่คนที่มาชมในเรื่องในในช่องของเจ้าเจ้าเจ้าพญาชาแนลเนี่ย คนไหนที่คิดว่าตัวเองโดนในเรื่องของลมเพลลมพัดหรือว่าคนที่ดวงตกแล้วมีสิ่งที่อยู่ในตัว ซึ่งยังไม่ไม่สามารถที่จะเอาออกได้ ก็อยากจะแนะนำว่าให้ลองนะครับให้เอาน้ำมันไพลที่คุณลุง ได้ทำขึ้นมานะครับขวดนี้ ถ้า เหมือนที่ผมบอกไปว่าถ้าเกิด ไม่มากจนเกินไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาออก ในเรื่องของตัวเองได้นะครับ
ก็เสริมนิดนึงครับ อันนี้คือเราปลุกเสกแล้วนะ หรือเราก็เข้าพิธีแล้ว สามารถเอาไปใช้ได้เลยครับ อันนี้ก็ถวายอาจารย์ไปแล้ว
อืม
อาจารย์ก็ช่วยส่งเสริม
อ่าสาธุ
ให้ลูกศิษย์มี ให้ลูกศิษย์ลูกหาเอาไปใช้
อืมอืม
ครับ
ซึ่งซึ่งน้ำมันซึ่งซึ่งน้ำมันไพลเนี่ย ที่เราเห็นตามท้องตลาดทั่วๆไปนะครับ อันนั้นก็จะเป็นน้ำมันที่เขาทำในเชิงพาณิชย์นะครับ ซึ่ง มันก็จะแตกต่างกับน้ำมันที่คุณลุง ท่านได้ใช้ เขาเรียกว่าเหมือนประสบการณ์ทั้งชีวิตแล้วทำมาในเรื่องของน้ำมันไพล บางทีอาจจะต้องขอเรียกว่าเป็นน้ำมันมนต์นะครับ เพื่อช่วยในเรื่องของคนที่ดวงตกจริงๆนะครับ ตรงนี้เนี่ย ทางบ้านมนตาเราก็มีความยินดีนะครับที่ได้ ประชาสัมพันธ์ให้กับคุณลุงนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือก สำหรับคนที่มีรายได้น้อยซึ่งอาจจะ พบประสบเจอในเรื่องของในเรื่องของลมเพลลมพัดนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณลุงกิตนะครับ แล้วถ้าเกิด ท่าน ผู้ชมอยากจะได้ยังไงเนี่ยเราจะฝากเบอร์ลุงกิตเอาไว้ในท้ายคลิปนะครับ อันนี้ก็ ไม่ทราบว่าหลวงพ่อมีอะไรจะเสริมให้กับ ผู้ฟังไหมครับ
แล้วก็
ในเรื่องลมเพลลมพัดนะครับ
อ๋อก็ก็มันก็มีนะตามที่พระเขาหรือคนโบราณเขาเชื่อถือกัน ก็เป็นนั้นแล้วก็เราก็ป้องกันเพื่อว่าไม่ให้ภัยมันเกิดขึ้นก็ ก็ใช้น้ำมันมนต์อย่างที่โยมเนี่ยเขาแนะนำเนี่ย ก็เป็นการช่วยได้ระยะ ขนาดหนึ่งนะนะแก้ไขได้ระยะหนึ่ง ก็มีเท่านี้แหละนะ
ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบเพียงเพียงเท่านี้นะครับแล้วเราก็ จะนำคลิปดีๆนะครับแล้วก็สิ่งดีๆเนี่ยมาฝากท่านท่านผู้ชมกันอีกนะครับ ก็กราบขอบพระคุณพระอาจารย์นะครับแล้วก็คุณลุงกิตนะครับ
สาธุ สาธุสาธุจ้ะ
ที่ นำในสิ่งดีๆมาบอกเล่าบอกกล่าวกัน นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ครับ